เมาแล้วคือไม่รู้ตัวตอนนั้นเหมือนเหมือนเราเมาแสงอะแล้วเราก็บอกเพื่อนแบบอยากอ้วกมากไม่ไหวแล้วอยากอ้วกแล้วเราก็แบบรีบออกไปข้างนอกแล้วเราก็ไม่ทันได้มองว่าตรงนั้นอะเป็นแบบศาลพระภูมิที่เขาไหว้อะไรอย่างเงี้ย คือหน้าตามันเหมือนบ่งบอกว่าเป็นคนไม่ดีอยู่แล้วไงเข้าใจปะคือพอเราแบบทำอะไรผิดพลาดนิดนึงอะคนมันพร้อมที่จะเหยียบเสมออะ
อืม เต็มปากวันนี้นะคะเราเอาสาวสวยมาอีกแล้วจริงๆไม่มีเทปไหนไม่สวยเลยนะแต่ว่าเทปนี้เนี่ย นางงามเลยนะพี่น้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ค่ะ
เอ๊สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วี ไอ ยู อ่านว่าวิว
เต็มปากวันนี้สนับสนุนโดย First Day สายตี้ดื่มเต็มที่เริ่มวันใหม่ได้อย่างมั่นใจ แอบมองตอนประกวดมานาน
ครับผมนานจริงเกือบสิบปี
คือเป็นผู้หญิงที่เป๊ะ
โอ
ตั้งแต่หัวจะหลด
้
ปลายนิ้วโป้งเท้า
ปลายเท้าใช่ไหม โอ้ต้องจริงๆต้องยกความดีความชอบให้คุณหมอค่ะ <laughs> ที่เขาทำผลิตนวัตกรรมทุกวันนี้มาทำให้เราได้ดูดีขึ้น
พี่น้ำตาลนี่คือตอนนั้นประกวด ปีอะไรนะคะ
สองพันสิบหกค่ะ
สองพันสิบหก
ใช้เกือบสิบปีแล้ว
มารายการนี้เนี่ยก็อดถามไม่ได้เรื่องที่
ค่ะ
เวลาออกไปปาตรงปาร์ตี้ hang out เวลาเราทำงานเหนื่อยเรามีการ
อ่า
enjoy my life ออกไปข้างนอก
อ่า
ยังไงบ้าง
เดาไหม ว่าหน้าอย่างเงี้ย hang out ไหม
คิดว่า น่าจะนานๆที เพราะว่าด้วยความด้วยความถ้าเป็นคนแบบต้องดูแลตัวเองอะถ้าเป็นคนเป๊ะอะ อาจจะต้อง schedule นิดนึงป่ะ
ไม่ไม่ถึงกับว่าแบบ schedule ขนาดนั้นแต่ว่าคือถ้ามองหน้าคนจะคิดว่าแบบ นอตอเป็นคน hang out สาย hang out สายปาร์ตี้แบบสุดเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เลยคือเป็นคนที่ เหมือนตอนเด็กๆอ่ะเคย
อือหือ
เคยแบบปาร์ตี้เคย hang out มาแล้วแล้วพอเรารู้เราสุดเหวี่ยงกับชีวิตมาแล้วพอเราโตขึ้นเราทำงานแล้วมันเหนื่อยอ่ะ มันเป็น feel แบบอยากป๊อกอะอยากแบบหัวถึงหมอนแล้วนอนอะแม่อะไรอย่างเงี้ย
หมด energy
เออหมด energy
อ่ะตอนตอนเด็กนี่คือตอนนั้นสักอายุ
ใช่ ช่วงมัธยมก็แบบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณจากมปลายขึ้นปีหนึ่ง
ก็เด็กๆอ่ะ ใช่ปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งอืม
ปีหนึ่งปีหนึ่ง มีแมทแมทในตำนานบ้างไหมคะ
ถ้าแมทในตำนานเหรอตอนนั้นเป็นแมท แมทตอนสอบเสร็จคือ
อ่า
ทุนเดิมมาเรียนวิทย์คณิตใช่ไหมแล้วเด็กวิทย์คณิตอะมันค่อนข้างเครียดแล้วตัวเองก็เรียนสายวิทย์ด้วยแล้วชีวิตนี้อยู่กับแบคทีเรียอยู่กับจุลินทรีย์ตลอดเวลามันเครียดมันสอบตลอดเวลา
อืมอืมอืม
quiz อยู่นั่น quiz ทำไมก็ไม่รู้
อืม
quiz ตลอดเวลาเสร็จแล้วเราก็แบบ เหมือนติวหนังสือมาจนเช้าแล้วก็ไปสอบพอสอบแล้วมันเครียดมากก็เลยแบบไปไปกินเหล้ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็สุดเหวี่ยงจนเมาเมาแล้วคือไม่รู้ตัวตอนนั้นเหมือนเหมือนเราเมาแสงอะแล้วเราก็บอกเพื่อนแบบอยากอ้วกมากไม่ไหวแล้วอยากอ้วกแล้วเราก็แบบรีบออกไปข้างนอกแล้วเราก็ไม่ทันได้มองว่าตรงนั้นอะเป็นแบบศาลพระภูมิที่เขาไหว้อะไรอย่างเงี้ย
นะโม
เราก็ไปอ้วกใส่ศาลเขา
อ๋อ
ไปอ้วกใส่ศาลเขาเลยซึ่งก็ไม่รู้ตัวอีกแล้วเพื่อนก็พานั่งมอไซค์แบกกลับบ้านกลับห้องอะไรอย่างเงี้ย กลับหอ
รู้ใหม่ทีตอนเช้าเพื่อนรีวิว
ใช่เพื่อนรีวิว ไม่รู้เรื่องเลยว่าตอนนั้นคืออะไรหรอเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอออยู่ๆก็มีของไปเส้นไหว้ศาลพระภูมิเลยนะเสิร์ฟถึงที่
ใช่ ใช่ ท่านคงด่าแล้วอะ
อืม
เมายังไม่พอยังมาอ้วกใส่อีก อืม
แล้วแบบปกติเป็นเป็นสายไหนคะแบบปกติว่าเวลาเราเมาเนี่ยเวลาเราแบบ enjoy ดื่มแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่นเนี่ยเป็นแบบสายไหน
ถ้าเมาเนี่ยก็จะเป็น feel แบบเต้นกับเพื่อนสนุกเพราะว่ามีเพื่อนกระเทยเยอะใช่ enjoy มีเพื่อนกระเทยเยอะมากเราก็จะเต้นเราก็จะแบบ
อ๋อ enjoy
enjoy สุดเหวี่ยงไปเลยเพื่อนกรอกปากเท่าไหร่ก็เอามาเลยเล่นเล่นหมดอะไรอย่างงี้พอเมาปุ๊บนอน หลับฟุบอย่างเดียวเลย
เออแปลว่าดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระให้ใคร
ไม่เป็นภาระคือใครจะเมาใครจะทำอะไรทำเลยแต่ว่าถ้าแบบเริ่มไม่ไหวแล้วจะขอพื้นที่หน่อยขอนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืมอืม
อืม
เห็นบอกว่าชอบไปเที่ยวกับพวกแก๊งแก๊งพี่ๆผู้จัดการแก๊งกระเท
ใช่
ยอ่า
คือเราจะมีแม่ที่เป็นกระเทยเยอะเราก็จะไปกับแม่แม่อะไรเงี้ยคือคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยแต่ก่อนเนี้ยคือมีแต่ข่าวว่าแบบไม่มีแฟนไม่มีแฟนแล้วมันจะมีได้ยังไงเพราะว่าคนรอบข้างก็มีแต่กระเทยไปไหนก็มีแต่กระเทย
อืม ก็กระเทยกันซีนหมดจะกินเองจะกินเองกันหมดถูกต้องไหม
หมายกันซีนหมดเลยเพราะว่า ใช่เพราะว่าแม่ก็บอกว่า ลูกถ้าลูกมีใครอ่ะต้องให้แม่สแกนก่อน
อ่าแล้วแม่ก็สแกนเลย
สแกนถ้าแม่ผ่านก็คือผ่านเลย
<laughs> แล้วแม่ก็เก็บไปเลยแม่ก็ไม่ให้ตกมาถึงเลย
<laughs> ใช่ อืมใช่
อ่ะแล้วถ้าสเปคส่วนตัวพี่น้ำตาลล่ะก็สายฝอ
จริงๆก็ชอบฝออยู่แล้วเพราะว่าอยากทำเพื่อลูกในอนาคต <laughs> ไม่มีอะไรเลยคือแบบว่าอยากเป็น
อ่า
feel แบบเอออยากมีลูกเราออกมาแบบหน้าแบบฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีแฟนแต่เป็นคนไทยมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอืม อ่าแล้วแบบนิสัยส่วนตัวแบบมี detail ไหมว่าชอบแนวไหน
เออหล่อรวย
หล่อรวยขีดเส้นไฮไลท์รวย rich
<laughs>
rich rich rich
เอาเอาเป็นว่าแบบไม่เบียดเบียนกันอะ
อืมอืม
เออไม่ไม่ toxic ใส่กันก็พอละอืม
อือหือ มีมั้งไหมเคยมั้งไหมแบบอีกวันหนึ่งเนี่ย งานเช้า แต่ว่า คืนนี้อุบิเหตุ
อืม
ปาร์ตี้ enjoy hang out ไปแล้ว
อืมส่วนใหญ่อะไม่ค่อยมีเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าจะซีเรียสกับการทำงานมากแล้วก็เหมือนแบบเต็มร้อยเกินอะแบบชอบตั้งใจการทำทำงานแบบไม่ชอบให้ตัวเองแบบมาสายมากหรือแบบเป็นภาระให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าตามันเหมือนบ่งบอกว่าเป็นคนไม่ดีอยู่แล้วไงเข้าใจปะคือพอเราแบบทำอะไรผิดพลาดนิดนึงอะคนมันพร้อมที่จะเหยียบเสมออะเราก็เลยจะแบบว่าอะเราก็จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะไม่ค่อยมีแบบว่าไป
อือฮึ อืม
hang out แล้วก็ผิดพลาด
อืม อ่าฮะ
อย่างเดียวก็คือตื่นสายแค่นั้นแหละนาฬิกาไม่ปลุก
อ๋อ
เออ
แปลว่าปกติชีวิตประจำวันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดื่มแล้ว
ไม่ค่อยส่วนใหญ่ก็แบบไวน์แก้วสองแก้วพออะไรอย่างเงี้ย
นั่น อืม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 อ๋อปกติดื่มถ้าดื่มก็ดื่มเป็นไวน์
อืม ใช่แต่แต่ก่อนนี้ดื่มเหล้า แล้ว
อืม
หลังๆเป็นเป็น feel แบบว่าดื่มไวน์แล้วดีต่อสุขภาพอ่า
อ่ามันก็จริงนะ
ถูกไหมมันมีงานวิจัยมาว่าเราดื่มไวน์วันละแก้วสองแก้วเนี่ยส่งผลให้กับผิวพรรณที่ดี
อืม อ่า
อ่าเราก็เชื่อไปอย่างนั้นแต่ส่วนใหญ่มันจะเลย
<laughs> นี่จ้างนั่งจ้องหน้าอยู่นึกคำถามไม่ออกนะเพราะว่านั่งจ้องหน้าเพราะว่าสวย นั่งอยู่ว่าเดี๋ยวจะไปทำอะไรตามบ้างดีนั่งดูอยู่ว่าเอ๊ะเขาทำอะไรมาวะ
<laughs> เชิญที่คลินิกได้เลยค่ะ
เวลามีผู้ชายหนุ่มๆเนี่ย พุ่งเข้าหาหรือทักมาจีบหรือแบบ พยายามจะ อยากจะรู้จัก
เออ เอาจริง
เจอแบบไหนมาบ้าง
คือเอาจริงนะ คือคนอ่ะชอบคิดว่า อุ๊ย มีมงการันตีว่าคนต้องเข้ามาจีบเยอะแน่นอน ต้องแบบมีคนตามลุมนู่นนี่นั่น เชื่อไหมแต่ก่อนหน้าเนี้ยไม่มีเลยน้อยมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวเราไป hang out สีลมซอยสอง แม็กกี้ชูแต่ก่อนนี้เนาะ อะไรที่เป็นแบบโชว์โชว์กระเทยอะไรอย่างเงี้ยไปแต่อันนั้น
เออเออ
แล้วมันจะมีใครเข้ามามีแต่แม่อยู่เต้นอ้าวลูกสาวมานู่นนี่นั่น
เออ
แต่คือแบบเราไม่เคยได้ไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้าสมมติว่าจะมีผู้ชายเข้ามาจริงๆอ่ะ ก็จะไปตามงานแบบเจองานอีเวนต์หรือเจองานที่มัน
อืม
private อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่า
อื ม
ดี เอ็ม เข้ามาในใน ไอ จีบ้างว่าเออวันนี้ดีใจที่ได้เจอนะ
อ่า
หรือแบบเอ้ยตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยปากหวานอะไรอย่างงี้เออ่
อืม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  เอ อจั่วหัวมา
ใช่
จากแฟนคลับอยากเป็นแฟนคลับ
ถูก
แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนไหนคลิก ทำไงอ่ะ
จริงๆเราก็คุยเราก็เปิดใจหมดนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราก็จะลองใจก่อนว่าแบบใครจะทนเราได้นานมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทำไมอ่ะแม่เป็นยังไงอ่ะแปลว่าต้องเป็นคนมีอิทธิฤทธิ์นั่นเนี่ย
ไม่ใช่คือคือด้วยความที่ลุคภายนอกมันดูแบบดูเลวร้ายไงเข้าใจปะมันดูแบบว่าดูเหวี่ยงดูวีนดูแบบเป็นคน เป็นคนที่เข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบเข้าถึงง่ายมากถ้าคือรู้จักใครก็จะคุยจะพูดอยู่นั่นแหละแต่พอเหมือนเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็จะเป็น
อ่าฮะ
feel แบบว่าแต่ก่อนนี้เราก็จะปล่อยตัวนิดนึงแหละแต่ว่าพอทุกวันเนี้ยเราเหมือนแบบอยากมีอนาคตแบบมีแฟนที่ดีๆอ่ะที่แบบ
อืมอืม
สร้างอนาคตกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะเป็น feel แบบลองใจอะอะไปกินข้าวแบบนัดไปกินข้าวอุ้ยไม่ว่างเลยนัดแบบไม่อยากไปก็จะไม่ไปจะไม่บังคับตัวเองว่าอยากจะรู้สึกทำอะไรถ้าวันนี้เขาจะชวนไปไหนไปนี่ไปนี่
อืม
ก็ถ้าไม่อยากไปจริงๆก็จะไม่ไปจะไม่เป็น feel แบบอุ้ยเดี๋ยววันนี้จะแต่งตัวสวยๆแล้วก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ไม่
จะไม่พยายามเพื่อเธอถ้าฉันสะดวกฉันก็ไป
ไม่เออ ใช่จะยังไม่ได้พยายามมากขนาดนั้นแต่แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเออโอเคดูท่าแล้วน่าจะลองไปได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะลองคุย
อืม อืม
อืมลองไป
ตอนนี้พร้อมแต่งไหม
ยังยังอยากทำงานเออยังอยากทำงานอยู่อ่ะ
ขอทำงานก่อน แล้วมีมีแผนมีเป้าไหมว่าแบบอยากจะมีแบบครอบครัวตอนอายุเท่าไหร่
ยัง คือใจอะอยากมีอยากมีลูกตั้งแต่ยี่สิบแปดอะ แต่ตอนนั้นยังไม่มีผัวไง <laughs> แบบทำงานอยู่ทุกวี่ทุกวันอะเออมันก็เลยแบบอ้าวเลยยี่สิบแปดแล้วไม่รู้แล้วตอนนี้คือยังไม่ได้ plan แล้ว
อืม
คือตอนแรกก็อยากมีลูกมากแต่พอเหมือนเราอยู่ในสังคมทุกวันนี้เนาะมันมันดูโหดร้ายอ่ะเราก็เลยกลัวว่าแบบเฮ้ยลูกเราโตขึ้นมาเขาจะเจอกับอะไรบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทนไหวเท่าเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็คิดแทนไปเลยอืม
อ่า อืม แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยคือ เขาจะมี ผู้ชายที่ชอบ
อืม
กับผู้ชายที่จะเป็นพ่อของลูก มันแบบ
ไอ้ผู้ชายที่เราชอบเนี่ยมันแบบ อยากกรี๊ดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ดั่งใจในสิ่งที่เราต้องการอ่ะแต่คือถามว่าได้คุยไหมได้คุยแต่มันจะเป็น
เออ
feel ที่แบบว่า ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องตัดออกพยายามตัดใจ
อยากฟังอยากฟังว่าแบบผู้ชายที่จะเป็นพ่อของลูกได้มันจะเป็นยังไง
เศร้าอ่ะ พ่อของลูกเหรอก็ทุกวันนี้ไง <laughs> คนปัจจุบัน
คนปัจจุบันได้มายังไง
คนปัจจุบันเหรอคือจริงๆคนปัจจุบันก็ไม่ได้คิดว่าจะได้คบเลยด้วยซ้ำไม่ได้คิดว่าจะ คุยหรือว่าอะไรเพราะว่าจริงๆอ่ะรู้จักกับเขามาสักพักหนึ่งก่อนหน้าแล้วเพราะว่าเคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาให้แบรนด์เขาแล้ว ก็เราก็รู้จักกันมาแบบเป็น feel เพื่อน
อือหือ
อืมเขาก็เหมือนแบบเป็นคน friendly อ่ะชอบคุยกับทุกคนคุยกับผู้จัดการคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้จักืคนในวงการเยอะมีเพื่อนในวงการเยอะก็เลยก็เลยเหมือนแบบอ้าวไม่นี่ดีกว่าเพราะเขาเป็นสาย
อ ม
hang out สายปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าเราก็ไม่ชอบแบบอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะแบบบางทีเราเหนื่อยเราก็ไม่ไม่อยากไป
อืม
hang out อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็น feel แบบเออค่อยๆคุยค่อยๆอะไรเงี้ยเมื่อปีปีปีนึงอะไรเงี้ยเออปีที่แล้วเขาเพิ่งจะแบบ ชวนคุยมากขึ้นทักมากขึ้นนู่นนี่นั่นมากขึ้นแล้วก็เข้าหาเพื่อนเรามากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อืมแต่ก็ไม่รู้ว่า ไม่ได้คาดหวังเออไม่ได้คาดหวังว่าว่าจะได้เป็นแฟนหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าพอพอเขาเปลี่ยนตัวเอง จากจากที่ตัวเองเป็นอะแบบเพื่อเราอะทุกอย่างเลย จริงๆเขาเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างเลยอะคือแบบจากสาย hang out ในทุกอาทิตย์นี่ออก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 หมด ทุกวันนี้คือน้อยมากๆ ถ้ามีเพื่อนปาร์ตี้แบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย ก็คือแบบนานๆทีเลยวันเกิดเพื่อนวันสำคัญหรืออะไรเงี้ยถึงจะไปบางทีก็ไม่ได้ไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอืม
อืม ทำไมไม่มีผู้ชายเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราบ้างเลยวะ ฟังแล้วมันน่าอิจฉาจังเลย
แต่ว่าก่อนที่เราจะเจออย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเจ็บมากๆในชีวิตครั้งหนึ่งเออ
อ่ะก็จริง
นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็มีแต่ว่าอาจจะ เหมือน ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีแฟนณปัจจุบันเพราะตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองดูแลตัวเองได้ มีความสุขกับทุกๆ moment ของตัวเองมากๆทำงาน happy มีเงินใช้เราสามารถดูแลตัวเองได้เลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องแบบแบมือขอใครอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีใครเข้ามาเรารู้สึกว่าเอ้ย เรา รู้สึกว่าไออันสิ่งที่เราขาดอะเข้ามาเติมเต็มให้เราแล้วเราก็เติมเต็มให้เขาเหมือนเราเพิ่มความสุขให้กันในทุกๆวันทุกๆ moment อะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็คลิกดี
อยากรู้ว่าสวยขนาดนี้อกหักหนักสุดเป็นยังไง
โห เมาตายไปเลย <laughs> จริงคนชอบคิดว่าแบบว่าโหสวยขนาดนี้อกหักด้วยเหรอ เป็นปะ
เป็นค่ะอ่า
เห็นปะล่ะเอ อมันก็ต้องมีผ่านช่วงเวลาที่แบบว่าอกหักหัวลาน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็มี แบบไม่ไปทำอะไรเลยงานเงินก็ไม่ได้ไปทำ
ครั้งหนึ่งในชีวิตมันจะต้องเป็นอย่างนี้สักครั้งหนึ่งให้ให้รู้ว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ
<laughs> จริง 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 <laughs> อันนี้จริงอันนี้จริง
อ่าถ้าเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยสนิทกับใครมากที่สุดแต่ถ้าให้เดานะ พี่แนทเหรอ
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าเห็นถ่ายด้วยกันตลอด
ใช่ ใช่
เออ
คือทุกวันนี้อยู่ด้วยกันตลอดแล้วแบบไปไหนมาไหนคือขนาดมีแฟนนะพี่แนทก็มีแฟนนี่ก็มีแฟนแต่ว่าพี่แนทก็จะมาอยู่กับกับกับนอตอมากสุดใช่ไหมเวลาไปไหนก็คือแฟนนอตอแล้วก็พี่แนทกันอยู่สามคน
อืม
<laughs> ไปด้วยกันเออ ก็ไปก็ส่วนใหญ่ก็อยู่กับพี่แนทตลอดอะไรเงี้ยเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำคอนเทนต์ด้วยกันแล้วก็เหมือนมีงานอะไรเงี้ยงานด้วยกันเยอะ
ใช่เพราะเห็นแบบทุกคลิป
อืม
ส่วนซะส่วนใหญ่แบบส่วนใหญ่มากๆด้วย
ไม่ใช่อะไรนะคือชีจะเป็นประเภทที่แบบว่า ตอนแรกไม่เปิดใจกับการทำคอนเทนต์อะไรเลยจะไม่ชอบชอบ introvert ชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่บ้านชอบแบบว่าไม่เอาแบบเรื่องคนทงคอนเทนต์ไม่เลยอะไรเงี้ย
อืม
ขี้เกียจไม่ชอบอะไรเงี้ยอยากอยู่บ้านเสร็จงานแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ยแต่นี่ก็จะไม่เอามาทำหน่อยเพราะเราทำคนเดียวจะเหนื่อยแล้วอะอยากแบบมีเพื่อนมาจอยบ้างอะไรเงี้ยก็เลยแบบชวนมาทำพอชวนมาทำแล้วเรื่องอะไรอะพี่แนทมีเงินลูกค้าเข้ามีเงิน
อืมอืม
ทำเลยทำ
เป็นการปลุกไฟในตัวคุณเออ
ถูก ปลุกปลุกเพื่อนให้มารับเงินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ก็เลยได้อยู่ด้วยกันบ่อยแล้วก็สนิทกันถึงทุกวันนี้
และใครเป็นคนคิดคอนเทนต์พี่น้ำตาลคิด
ใช่แต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นเราคิดซะส่วนใหญ่แต่ว่าพอหลังๆก็จะเหมือนแชร์แชร์กันว่าตอนนี้มีเทรนด์อะไรบ้างเราแบบจะทำอะไรได้บ้างเราก็จะเหมือนแบบเหมือนประสานไอเดียบางทีเขาก็ส่งไอเดียมาแล้วก็ให้เราเกลาอีกทีนึงว่าแบบ
เลย อืม อืม
เอาแบบไหนไปในทางไหนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาคอนเทนต์เนี่ยก็จะไม่น้องสาว ถ่ายให้ก็ก็แฟนถ่ายให้เออเพราะว่าแบบบางทีน้องไม่ว่างก็ให้แฟนถ่ายให้อะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนตัดเองตัดต่อเองทุกอย่าง
อืม อ๋อตัดต่อเองหมด
ใช่จริงๆทุกวันนี้ก็คือแต่งหน้าทำผม ตัดต่อถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยทำเองได้หมดเลยค่ะ
อืม อ่าเหลือเหลือขายงานเองนะแล้วก็อันนี้ทีหลังก็ผู้จัดการก็คือจบแล้ว
จริงอันนี้คืออันนี้เป็นไม่ใช่ผู้จัดการเราเป็นผู้จัดการเขา
ถ้าให้เลือกระหว่างคืนสายตี้แบบเมาสุดๆเลยนะ enjoy my life มาก
เออ
กับเช้าอันสดใส
เช้าสดใส
เนี่ยเห็นปะคิดไว้แล้วในหัวว่าจะต้องเลือกเช้าอันสดใส
<laughs> คือหน้าอย่างเงี้ยคนคิดว่าคงปาร์ตี้อ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ปาร์ตี้อ่ะมัน เออมันอยากได้เช้าสดใสอ่ะมันตื่นมาแล้วแบบว้าวฉันออกไปวิ่งดีกว่าจะออกไปแบบ พาหมาไปฉี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อยากขอเคล็ดลับการที่ขุดตัวเองไปวิ่งตอนเช้าอะ
หรอ
เริ่มต้นจากอะไรทำไมถึงได้แบบขุดตัวเองไปวิ่งตอนเช้าได้
เราอย่าคิดว่าว่ามันลำบาก เราให้คิดว่าแบบว่า วันเนี้ยเราตั้งใจจะทำเราทำเลยพอเราตื่นปุ๊บตื่นเลยคือจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกสองสามสี่แบบบางคนเขาจะตั้งแบบตีห้าห้าสิบห้าตีห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่นี่จะไม่เพราะว่าเหมือนมันจะกลายเป็นนิสัยของตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งผัดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาเราปุ๊บเราก็จะเด้งตัวขึ้นมาเลยแล้วก็อ่ะไปเลยแล้วมันก็จะปลุกตัวเองขึ้นมาเองแต่พอเราทำอ่ะไปเรื่อยๆมันก็จะชินกับมันเองแล้วยิ่งพอมีแฟนอ่ะแล้วแฟนแบบตื่นเช้าอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปกับแฟนไง
อือฮึ อืมอืม อื ม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
<laughs> อันนี้ไม่ได้เล่านะนี่อวด
คนอวดอวดอะเนาะคนมีคู่อะเนาะ วันนี้นะคะขอบคุณผู้สนับสนุน First Day ตัวช่วยสายดื่มมีติดไว้เริ่มวันใหม่ได้ทุกวันค่ะ วันนี้นะคะเต็มปากสุดๆที่ได้เห็นพี่น้ำตาลในอีกหลายๆมุมที่ไม่เคยได้เห็นแล้วก็จริงๆแล้วเห็นแต่มุมสวยๆอย่างเดียวแล้วก็มุมที่เป๊ะมากแต่วันนี้ได้เห็นยันเรื่องแฮงเอาท์เรื่องหนุ่มๆแล้วก็
โอ้ย
เวลามีคนเข้ามาจีบคืออะไรยังไงก็คือครบรสมากวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะสำหรับใครที่ดูรายการเต็มปากเพียงแค่แอดไลน์ at at firstday dot th แล้วบอกว่ามาจากรายการเต็มปากรับส่วนลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ซื้อกล่องแรกเลยนะคะต้องรีบๆนะคะเพราะสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ